10:12 SET Index บ้านเราตอนนี้เปิดมาฟื้นขึ้นได้นะครับเติบบวกขึ้นมาได้ประมาณสัก 4 จุดนะครับ 1,619.72 จุด เราพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินพร้อมกันนะครับคุณเอ็ดดี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่เจตสวัสดีครับน้องแพรวครับผม
สวัสดีครับก่อนจะพาไปสอบถามถึงเรื่องภาพรวมของการลงทุนสอบถามเมื่อวานในหุ้นกลุ่มสื่อสารมีความเคลื่อนไหวใน
ครับ
True และก็ DTAC ซึ่งแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เรื่องของบริษัทร่วมของทั้งสองฝ่ายที่แจ้งออกมาว่าเขายกเลิกการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์โดยสมัครใจแบบมีเงื่อนไขหรือที่เรียกกันว่า VTO เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเงื่อนไขการทำคำเสนอซื้อเนี่ยมันไม่เสร็จภายในกรอบระยะเวลา1ปีอันนี้ก็เป็นกรอบที่มีระยะเวลาที่มีการพูดคุยกันไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
อาจจะเกิดความสับสนกันพอสมควรเราควรจะทำความเข้าใจกับข่าวที่เกิดขึ้นยังไงบ้างครับเอ็ดดี้
ครับก็ต้องบอกว่าการยกเลิกคำเสนอซื้อนะครับแบบสมัครใจ VTO เนี่ยนะครับเดิมทีเกณฑ์เขาคือเขาเชื่อมั่นว่าการควบรวมจะแล้วเสร็จภายใน1ปีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีการตั้งเงื่อนไขราคา tender ไว้ให้นะครับ ว่าจะรับซื้อ True นะครับแล้วก็ DTAC ที่ราคา tender นะครับนั่นก็ทำให้ตัวภาพของทุนเองเนี่ยนะครับในส่วนหนึ่งก็นอกจากจะมีกลุ่มที่มีความคาดหวังในเรื่องตัว
อืม
synergy นะครับจากการควบรวมรอบนี้เนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่มองในเรื่องตัวการลงทุนแบบล็อกยิวนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
มันมีราคา tender นะครับที่รอค้ำอยู่นะครับ
ครับ
พอมันเกิดภาพแบบนี้ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแน่นอนครับมันเป็นจิตวิทยาลบระยะสั้นนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าการควบรวมเนี่ยมันเลยกรอบระยะเวลา1ปีนะครับเพราะฉะนั้นแรงขายที่ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นคนที่เข้ามาล็อกยิวนะครับในระยะสั้นว่ามันมีราคา
อืม
tender อยู่ยิว 3% 4% เนี่ยจูงใจนะครับเพราะฉะนั้นแรงขายส่วนนี้ก็เป็น
ครับ
impact ต่อระยะสั้นแต่ถามว่าการยกเลิกคำเสนอซื้อเนี่ยนะครับ
อืม
มันกระทบต่อกระบวนการควบรวมไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้กระทบนะครับ
อืม
อืม
การควบรวมยังคงเดินหน้าต่อแล้วก็ตัว swap ratio นะครับบริษัท DTAC กับ True ซึ่งกลายเป็นบริษัทใหม่เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับก็คือ1หุ้น DTAC ได้ 6.1344 หุ้นบริษัทใหม่นะครับแล้วก็1หุ้น True เดิมก็จะได้ 0.60 นะครับหุ้นบริษัทใหม่นะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพียงตรงนี้เองเนี่ยถามว่า มันทำให้ ปัจจัยบวกในเรื่องของคนที่มอง True DTAC ในการซื้อเพื่อการล็อกยิวเนี่ยนะครับมันหายไป
อืม
อืม
แต่ว่าคนที่จะมาลงทุนจากจุดนี้ไปต้องมองครับว่าการควบรวมครั้งนี้จะ สำเร็จไหมนะครับถ้าเชื่อว่าสำเร็จนะครับแน่นอนเรามีการประเมินเบื้องต้นว่าถ้าใครเชื่อเหมือนที่นักวิเคราะห์เราประเมินเนี่ยนะครับก็คือเชื่อว่าโอกาสเกินกว่า 70% น่าจะมีการควบรวมได้เนี่ยนะครับ synergy ที่เกิดขึ้นก็คือ cost saving อย่างน้อยๆใน 5,000 ล้านบาทนะครับ
อืม
value ของ True จะโดดไปที่ 5.4 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าราคา
ครับ
tender 5.10 บาทด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
แล้วก็มูลค่าของ DTAC เองก็คือ55 บาทผมเลยมองว่า ราคาจะผันผวนระยะสั้นนะครับแต่เป็นโอกาสการซื้อการลงทุนระยะกลางระยะยาวสำหรับคนที่เชื่อว่าดีล
อืม
อืม
นี้จะควบรวมสำเร็จครับผม
ซึ่งวันนี้ราคาก็ฟื้นกลับมาแล้วด้วยทั้ง True แล้วก็ DTAC เลยนะคะ
ครับก็เริ่มฟื้นครับคือเมื่อวานพอมันเจอภาพนี้สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นต่อตลาดก็คือตลาดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเอ๊ะ
อืม
มันหมายถึงจะล่มเลยหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่า
อืม
อืม
ก็ไม่ได้เป็นภาพนั้นเพราะมันเป็นไปตามเงื่อนไขอยู่แล้วว่าเขาขอไว้1ปีสำหรับราคา
ลม
tender พอมันเลยมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ตัวราคา tender ก็ต้องยกเลิกไปนะครับแต่กระบวนการควบรวมบริษัทชัดเจนครับว่าเดินหน้าต่อนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครจะลงทุน
ครับ อืม
True dtac ต้องเป็นการลงทุนที่คาดหวังว่าดีลนี้จะควบรวมได้จริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพนั้นไปครับผม
อืม
ซึ่งเมื่อกี้คุณเอ็ดดี้ก็บอกแล้วว่าในมุมของโนมูระเราประเมินว่าระยะกลางระยะยาวเราเชื่อว่าเกิน
ครับ
70% เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันย่อลงมาก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่เชื่อว่าดีลนี้จะสำเร็จแล้วก็เป็นการลงทุนเพื่อระยะกลางระยะยาวต่อไปถูกต้องเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับผมครับ
โอเคครับ
ได้ค่ะกลับมาดูที่ภาพของตลาดกันบ้างพอเราคุยกันเรื่องดีลใหญ่ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะส่งผลนะคะต่อจิตวิทยาระยะสั้นๆไปแล้ววันนี้ประเมินสถานการณ์ยังไงเพราะว่าอย่างหุ้นในกลุ่มสื่อสารเองฟื้นขึ้นมาหุ้นพลังงานที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยภาพจะดูดีขึ้นไหมคะ
ครับคือต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยปัจจัยหลักของสินทรัพย์เสี่ยงโลกเนี่ยคือเรื่องตัวถ้อยแถลงของประธานเฟด
อืม
นะครับบางสาขาเลยนะครับคุณลอเรต้าเมสเตอร์เนี่ยชัดเจนมากออกมาส่งสัญญาณที่ให้ความเชื่อมั่นว่าเขาเชื่อว่าเงินเฟ้อของสหรัฐไม่ฝังลึกและจะค่อยลดระดับลงไปนะครับแล้วก็นโยบายการเงินอาจจะไม่ได้เข้มงวดมากเหมือนก่อนหน้านี้แล้วก็ทำให้ตัวค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับ
อืม
bond yield สหรัฐเริ่มลดระดับลงมาอีกรอบนึงเป็นปัจจัยบวกตัวสินทรัพย์เสี่ยงในระยะนี้นะครับตลาดยังเล่นการกลับ position เมื่อวานเนี่ยหุ้น tech เทคโนโลยี high growth สหรัฐเนี่ยดีดตัวแรงมากนะครับเช่นเดียวกับตัวหุ้นพวกเซมิคอนดักเตอร์ก็มีแรง cover short กลับขึ้นมานะครับก็เป็นภาพบวกต่อ risk asset ของบ้านเราในวันนี้ส่วนของไทยเองเนี่ยต้องบอกว่า มีปัจจัยบวกเพิ่มเติมด้วยนะครับเรารู้จักตัวดัชนี MSCI นะครับซึ่งเขาก็ประกาศ
ครับ
การเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักนะครับ ไตรมาสหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย4ไตรมาสใช่ไหมครับแต่มันจะมี index ตัวหนึ่งครับพี่เจียครับก็คือตัว
ครับ
MSCI Minimum Volatility Index นะครับจะเป็นการประกาศทุกๆ6เดือนนะครับเขาซึ่งเพิ่งประกาศออกมาไม่นานนี้นะครับ
อืม ครับ
พบว่านะครับหุ้นไทยเนี่ยถูกเพิ่มน้ำหนักนะครับ
อืม
ประมาณสักเกือบ70ล้านเหรียญนะครับหุ้นที่เข้าใหม่เนี่ยก็คือ CRC กับ Asset World นะครับแล้วก็เพิ่มหนักหุ้น
ครับ
OSP ตัวนี้ก็เป็นภาพบวกครับทำให้ปลายเดือนนี้จากเดิมที่เรามองว่า <coughs> หุ้นไทยจะถูก MSCI ขายนะครับจากกระดานหลักเนี่ยนะครับ100ล้านเหรียญเนี่ยจะกลายว่ารวมๆนะครับถูกขายแค่ประมาณสัก30กว่าล้านเหรียญไม่เยอะแล้ว
อืม
นะครับแล้วมีหุ้นใหม่ที่ถูกเข้าใหม่ด้วยก็คือตัว CRC กับตัว Asset World ก็เลยเป็นภาพที่ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะ Sideway ถึง Sideway up ครับวันนี้
ครับ
แนวต้านให้ 1,629 นะครับแนวรับอยู่ที่ 1,611 จุดครับผม
ปิดท้าย top pick สำหรับวันนี้ที่ทางโนมูระพัฒนสินจะให้กับนักลงทุนจะมีตัวไหนบ้างครับเอ็ดดี้ครับ
ครับผมเลยปูมาว่าควรจะโฟกัสไปที่หุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัว Global Standard Index นะครับวันนี้ก็
อืม
ค่ะ
เลยเลือกตัว CRC เป็น Top Pick นะครับ
อืม
มูลค่าพื้นฐานก็48 บาทอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว TLI นะครับซึ่งเข้า FTSE มูลค่าพื้นฐานที่21 บาทครับผม
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับเอ็ดดี้
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โดยภาพรวมเรื่องดีลใหญ่ของ True กับ dtac ก็อย่างที่คุณอดีบอกว่าหลังจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของความมั่นใจว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นไหมซึ่งในมุมของนักวิเคราะห์อย่างโนมุระพัฒนสินเชื่อว่าเกินกว่า70%ดีลนี้น่าจะประสบความสำเร็จนะครับและราคาที่ร่วงลงมาเมื่อวานก็เป็นจิตวิทยาลบในเชิงระยะสั้นๆแต่ถ้าใครเชื่อแบบนั้นระยะกลางระยะยาวเป็นจังหวะโอกาสในการเข้าไปเก็บเพื่อรอการดีกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ
ใช่ค่ะ
TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเตือนกดไลค์กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ